ขณะที่ทางนู้น เหล่าไวรัสรวมตัวกันแล้วส่งตรงโรคโควิด-19 มาสู่โลก เราทางนี้ก็เร่งผลิตยาที่ใช้รักษาโรคโควิด-19 กันอย่างแข็งขัน เริ่มด้วยยาชนิดแรก ยาฟาวิพิราเวีย ซึ่งแต่แรกยานี้ใช้สำหรับรักษาโรคไข้หวัดใหญ่ แต่ด้วยความที่เป็นยาออกฤทธิ์กว้าง จึงสามารถใช้กับการรักษาโรคติดต่ออื่นๆได้ โดยเข้าไปยับยั้งการเพิ่มจำนวน ทำให้เชื้อไวรัสกลายพันธุ์ จนภูมิต้านทานของร่างกายสามารถเข้าไปกำจัดไวรัสได้หมด และใช้ในกลุ่มผู้ป่วยที่ยังไม่มีอาการรุนแรง ไม่มีอาการปอดอักเสบ ไปจนถึงกลุ่มที่ยังมีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงต่างๆ และกลุ่มที่ยืนยันอาการปอดบวม ปอดอักเสบ โดยขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ ฟาวิพิราเวียมีทั้งชนิดเม็ดสำหรับผู้ป่วยทั่วไป และชนิดน้ำที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์คิดค้นขึ้น สำหรับใช้กับผู้ป่วยเด็กเล็ก และผู้ป่วยที่มีภาวะการกลืนลำบาก ที่สำคัญ ข้อควรระวังก็คือ หญิงตั้งครรภ์ที่ไม่มีอาการ ไม่จำเป็นต้องให้ยาต้านไวรัส ส่วนหญิงตั้งครรภ์ที่มีอาการ แต่ไม่มีปอดอักเสบ หรือมีปอดอักเสบเล็กน้อย สามารถใช้ยาฟาวิพิราเวียได้ นอกจากนี้ ผู้ที่มีภาวะซีด เป็นโรคไต โรคตับ อาจพบปัญหาเมื่อทานยาฟาวิพิราเวีย ซึ่งการใช้ยาก็จะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ ย้ำอีกครั้งชัดๆ ว่าไม่ควรซื้อยารับประทานเอง ไม่ว่ากรณีใดๆครับ ฟ้าทลายโจร ใช้กับกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่มีอาการ หรือมีอาการน้อย ไม่ใช่กลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อโควิด-19 ที่รุนแรง ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลการศึกษา ผลการใช้ฟ้าทลายโจรร่วมกับยาต้านไวรัสชนิดอื่น ข้อควรระวังการใช้ฟ้าทลายโจร คือไม่ควรทานร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาลดความดัน แอสไพริน โคพิโดเกรล หรือยาต้านเกล็ดเลือด และยาวาฟาริน ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์หรือหญิงให้นมบุตร และหากมีอาการแพ้ ให้หยุดกินยาทันที หรือหากทานไปประมาณ 3 วัน อาการไม่ดีขึ้น ควรพบแพทย์ ที่สำคัญไม่แนะนำให้ใช้ฟ้าทลายโจรเพื่อการป้องกัน และหากซื้อฟ้าทลายโจรรับประทานเอง ควรเลือกยี่ห้อที่ผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะครับ ยาแอนติบอดีค็อกเทล หรือยาภูมิคุ้มกันลบล้างฤทธิ์ เป็นการสังเคราะห์โปรตีนขึ้นมาโดยเฉพาะ เพื่อให้เข้าไปจับเจ้าตัวไวรัส ทำให้ไม่สามารถเข้าไปในเซลล์ร่างกายมนุษย์ได้ ซึ่งจะใช้กับกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัย ว่าติดเชื้อโควิด-19 ไม่เกิน 10 วัน มีข้อมูลการวิจัยเบื้องต้นพบว่า ได้ผลในกลุ่มที่มีอาการเล็กน้อย แต่มีปัจจัยเสี่ยงที่อาจเกิดอาการรุนแรงเมื่อติดเชื้อ เช่น ในกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้มีโรคเรื้อรัง โรคอ้วน หรือผู้ที่ติดเชื้อโควิดหลังได้รับวัคซีนแล้ว ยาโมโนพิราเวียเป็นยาต้านไวรัสโควิด-19 โดยเฉพาะ ลักษณะเป็นยาเม็ดชนิดรับประทาน มีฤทธิ์ต่อต้านไวรัสโคโรนาหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น SARS MERS และโควิด-19 การให้ยาโมโนพิราเวียแก่ผู้ป่วยโควิด-19 ได้ผลในผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อย และช่วยลดการเสียชีวิตได้ครับ